ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันหน่อยนะคะสำหรับร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ สาขาวังสามหมอนะคะ ตอนนี้ของเราก็มีสองสาขาแล้วนะคะ สาขาที่สองตั้งอยู่ตำบลพันดอนค่ะอำเภอกุมภวาปีนะคะ อยู่ถนนสายหลักเลยนะคะ สายหลักที่ระหว่างตัวอำเภอกุมภวาปีที่จะเชื่อมไปพันดอนนะคะ ที่เราจะวิ่งเข้าไปที่ถนนมิตรภาพที่จะเข้าอุดรนะคะ อยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะคะ ส่วนสาขาหลักของเราค่ะ ก็อยู่ที่ตัวอำเภอวังสามหมอเลยนะคะ เป็นถนนสายหลักค่ะ วังสามหมอศรีธาตุนะคะ สองศูนย์สองสาม ค่ะ หมายเลขทางเนาะค่ะ คันแรกค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะอ๋อคลิปวันนี้ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รอบเย็นค่ะ รอบปิดร้านแล้วนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมี ผานพวนค่ะ คันนี้ปี หกห้า นะคะ รถปีกว่าๆนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ ชั่วโมงการทำงานน้อยๆนะคะ อยู่ที่ สองร้อย กว่าๆค่ะ เดิมทุกจุดนะคะ ย้ำว่าเดิมทุกจุดไม่มีอะไรขยับเขยื้อนเลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตจสี่หกศูนย์เจ็ดนะคะ ปกติทุกคลิปคันนี้ลงไว้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คลิปนี้ปรับราคาลงมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับโปรวาเลนไทน์โปรของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มากับชุดตักนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ชั่วโมงก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตัวรถชุดตักแล้วก็จะมี ถังถ่วงค่ะ จดปี หกสี่ นะคะ คันนี้ ถังถ่วง L อ่า เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด ค่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยเดิมค่ะ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหน้าก็ประมาณสัก หกสิบห้า ได้นะคะ โดนตะกุยนิดนึงนะคะ ปีหกสี่ค่ะ เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด นะคะ เป็นตัว เอส พี ค่ะ สี่สิบ เอส พี คิดด้วยนะคะ เออ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คลิดนะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปีห้าเจ็ดค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผันพวงนะคะ ยางแม่ค้าใส่ยางใหม่เข้าไปนะคะ แต่เนื่องจากเขาเปิดฝุ่นนะคะ เลยยังไม่ทันได้ใช้น้ำยาขัดออกนะคะ แต่เป็นยางใหม่แท้ออกห้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่ให้ใบแล้วคู่หนึ่งนะคะ ตัวรถใบดัน ผานพวงค่ะ เป็นรถสีเดิมๆนะคะ จดทะเบียนปีห้าเจ็ดค่ะ ตคสี่เก้า ตคสองเก้าสี่สองค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ผานจะเป็นผานพวงนะคะ เก็บลูกปืนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ค่ะ สี่เจ็ด มีคันเดียวนะคะ ถัดมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จดทะเบียนปีหกศูนย์นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมี ผานพวน ดี เอช อ่า สองสองห้า อี นะคะ ราคาคันนี้จัดโปรอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ ส่วนรถไปสีเดิม ส่วนชุดคานล่างมีการทำสีจากเจ้าของเดิมไว้นะคะ ส่วนข้างบนเป็นสีเดิมทั้งหมดค่ะ ยางหน้าก็ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วนยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปีห้าเจ็ดค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเอาไปทำคลิปมานะคะ ไปดันดินไปไถให้ ลูกค้าดูนะคะ เอามาลงคลิปในช่อง YouTube นี้นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวรถใบดันแล้วจะมีผานพวน ดี เอช สองสองหก อี ค่ะ ยางหน้า หกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ สามหก เอส พี ปีห้าเจ็ดค่ะ อันนั้นถัง ดี เอช สองสองห้า อี ของคัน สี่สิบ ดี ที นะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ไม่ได้ผ่านการทำสีนะคะ หรือหากลูกค้าอยากให้เก็บสีก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะค่ะ ถัดมาเป็น อีเซกิค่ะ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะคะจดทะเบียนปีหกหนึ่งค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนค่ะ ใบยี่สิบสี่ให้เลยนะคะ มากับตัวรถนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีให้เรียบร้อยค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะ เหลือแค่ตัวลูกหมากตัวต่อทั้งสองข้างค่ะ ส่วนลูกปืนแน่นทั้งสองค่ะ พวกซีลล้อก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดไฟหน้าไฟตาไฟท้ายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ยางหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยางหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ อีเซกิค่ะ จดปีหกหนึ่งนะคะ ถัดมา ดี ซี หกศูนย์ ค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ติดขับปกตินะคะ แต่ว่าขายตามสภาพค่ะ ยกปล้องอ๋อริปเปอร์หมดนะคะ ริปเปอร์หมดจะมาเติมพรุ่งนี้นะคะ สำหรับริปเปอร์สี่ขาโครงสองเมตร สำหรับใส่คูโบต้ารุ่น L นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พรุ่งนี้มีมาของมาเติมนะคะ ขายดีมากๆค่ะ สำหรับริปเปอร์สี่ขาของเรานะ ยกกล้อง ดี ซี เค ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ โครงเมตรแปดสิบใบยี่สิบสองนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ขุดมันตาเพชร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ขุดมัน ดี ซี เค ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ปรับได้ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ใบยี่สิบสองค่ะ ปรับได้ค่ะ ผานสี่เหลือตัวเดียวนะคะ ดี พี สองสองสี่ อี สำหรับใส่ สี่สิบเจ็ด ห้าศูนย์ สี่สิบห้า แรงนะคะ เป็นรุ่นหกน็อตนะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ผานพวนตราเพชรเป็นสินค้าใหม่นะคะ ถ้าไป ถ้าเป็นใบยี่สิบสอง ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ถ้าเป็นใบยี่สิบสี่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ เค อาร์ ที ลูกค้าจบออนไลน์จากลพบุรีแล้วนะคะ รอมารับตัวกลับบ้านนะคะ ส่วนอีก สองสาม คันที่รื้ออยู่นี้ก็จะมี เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ มี แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special มียันมาสามสิบห้าแรงนะคะ ตัวตัดหญ้าก็ขายดีมากๆค่ะ มาเติมสต็อกแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ ตัวตัดหญ้าของแบรนด์ตาเพชรค่ะ หนึ่งเมตร ยี่สิบเซน ของใหม่ล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ มาพร้อมยอยเลยนะ มาพร้อมเพลาปั่นนะ สำหรับเมตรสี่สิบ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ โรตารี่มือสอง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นแปดพัน ไปจนถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ณ มุมนี้ค่ะ เป็นมือสองของตราช้างนะคะ โรตารี่ของโชคชัยก็ขายดีไม่น้อยหน้าเลยนะคะ สำหรับ โชคชัย ซี เอ เอ็ม เมตรหกสิบห้าค่ะ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นสินค้าใหม่เลยนะคะ บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายโรตารี่ค่ะ สำหรับเมตรแปดสิบนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ โรตารี่ของโชคชัยของใหม่ค่ะ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีสต็อกอยู่สี่ตัวนะคะ คล็อตใหม่น่าจะเข้าเร็วๆนี้ น่าจะมาเติมแถวนี้ให้มันเต็มนะคะ เพราะว่าโล่งแล้วนะคะ แล้วก็แบ่งของออกไปที่สาขากุมภวาปีด้วยค่ะ ที่โน่นก็จะมีรถ ที่โน่นก็จะมีรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคันค่ะ มี แอล สามหกศูนย์แปด คันโค้ง หนึ่งคัน มี แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี หนึ่งคันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของวอเจริญของเราด้วยนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอและอำเภอกุมภวาปีค่ะ กับสวัสดีตรุษจีนแล้วก็สวัสดีวันวาเลนไทน์ล่วงหน้าเลยนะคะ